เอางี้ดีกว่าถามพี่ดีกว่า ว่าตั้งแต่เราทำบริษัทฮาไม่จำกัดมาเนี่ยชอบฉากไหนบ้าง
ฉากที่ผมชอบที่สุดก็คือ ฉากในออฟฟิศนะ
คุณชอบเพราะอะไรไหนบอกสิ
เพราะผมไม่ต้องเล่นผมต้องนั่งกินข้าวสบาย
ไม่ใช่อย่างนั้นสิคุณโรเบิร์ตนครไปไหนครับนคร
กินข้าว
เดี๋ยวให้กินครับนั่งก่อนครับ
มีรายการอะไรไม่เบรกเลยอะเนี่ย
เอาละครับได้รางวัลนะฮะ สมบทบาทฮาแห่งปีหลายๆคนพอไปเล่นเป็นตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้ก็คล้ายโดยเฉพาะพี่เวลาเล่นบทติดยาติดของลงแดงคุณนี่เล่นได้สมบทบาทมาก
คือผมเล่นออกมาจากจิตวิญญาณครับ ผมเรียนมา
เรียนที่ไหน
เหมือน
เรียนที่ไหน
ก็เรียนที่เขาดูดกันน่ะแหละ
และรางวัลสมบทบาทฮาแห่งปี ผู้เข้าชิงมีดังนี้ครับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสมบทบาทฮาแห่งปี ไอ้ปืนนำแสดงโดยแจ๊สชวนชื่น ปู่มหาหนุ่งหนิงนำแสดงโดยโรเบิร์ต สายควัน ศรีวราชาวอินทาวนำแสดงโดยบอลเชิญยิ้ม สายยันนำแสดงโดยนุ้ยเชิญยิ้ม นาคอมนำแสดงโดยค่อม ชวนชื่น
ผู้ได้รับรางวัล ฮาสมบทบาทได้แก่ คุณนุ้ยมาด้วยวันนี้นะฮะคุณนุ้ยมาด้วยนะฮะ เมื่อกี้ได้เข้าชิงด้วย รางวัลสมบทบาทฮาแห่งปีนครชวนชื่นครับ
ไม่ใช่แล้วบอล
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่สมบทบาทตรงไหน
ที่ดูฉากนี้เขาก็เล่นเป็นตัวเองมาตลอด
ใช่ไงนี่พวกผมเล่นเรียนแบบคนอื่นใช่ป่ะ
ไม่ได้ก๊อปปี้อ่ะ
พี่เล่นเป็นตัวเองพี่ยังกล้ารับอีกเหรอ
กูถามหน่อยเดี๋ยวใครเล่นเหมือนกูบ้าง ฮะกูเล่นธรรมชาติมากเป็นตัวตัวเองเลยเฮ้ยมีใครเป็นเหมือนกูบ้าง
บทบาท
เบาหวานใครเป็นเหมือนกูบ้าง ขอบคุณเว้ย
นักคอมเล่นเป็นนักคอมจะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
แน่นทุกจุด
อะไรของมึง ไปให้ไปไปไป
เฮ้ย นี่ มึงเล่นละครเป็นหรือเปล่า
มึงต่อยแน่มึง
เพลงตายแน่ฉันร้องไม่เป็น
มึงไปไหนต้องตายแน่
เอาเดี๋ยวขอตังค์ไปเที่ยวหน่อยได้อะ
บอกว่าไม่ให้
ไก่ที่ซ่อนไว้กันเที่ยวได้เป็นเดือน
เดี๋ยวมึงจะต้องเคลียร์กับกูเดี๋ยวมึงจะต้องเคลียร์กับกูไอ้ตังค์ที่ซ่อนยางล้อรถเดี๋ยวกูจับได้ครั้งหนึ่งมึงจะเอายัดไปซ่อนนี่เหรอพอกูจับได้ทีเดี๋ยวมึงเปลี่ยนที่ซ่อนเหรอ
เธอไม่เชื่อใครจะบอก
โอ้โหเมื่อกี้ไม่มีบทนะพอตอนนี้พูดพิ้วเลย